คือผมโตมาเนี่ยนะครับมากับคุณหมอซึ่งคือผมไม่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เลี้ยงแต่ท่านเลี้ยงผมมาคุณหมอสมัยทองประเสริฐเนี่ยนะคือความที่เป็นหมอหมอมีหน้าที่อะไรหมอมีหน้าที่ช่วยคนผมอยู่กับท่านมา10เกือบ20 ปี19 ปี ถามว่าคนอายุ 80 กว่าสมัยนั้นที่สร้างความดีมากมายนะครับที่อยู่ที่สิงห์บุรีทุกคนรู้จักนะครับรักษาโรคมะเร็งใครไม่มีสตังค์ก็ท่านก็ไม่ได้คิดสตังค์ให้ใครเป็นพระก็ไม่เคยคิดสตังค์เลยคนที่มีตังค์ก็ให้ไม่มีก็ไม่เอาทำมาอย่างยาวนานแล้วแล้วก็สอนผมทุกคืนมีโอกาสให้ช่วยเหลือคนอื่นที่ตกทุกข์ได้ยากให้มากที่สุดแล้วก็ให้มีศีลห้าผมก็มีความคิดว่าผมน่าจะทำอะไรเพื่อประโยชน์กับประชาชนแล้วเพราะว่าผมทำหนึ่งเรื่องยาผมทำเรื่องยาเนี่ยผมรับรักษาฟรีคนไข้100 คนนะฮะเชื่อไหมครับว่าคนไข้ตอนแรกที่เขามารับยาไปครั้งแรกเนี่ยเขาก็มารับด้วยโหอาการแบบบางทีก็ใส่เข็นรถเข็นมาก็ร้องไห้มาอะไรเงี้ยแต่พอเรารับยาเราไปเดือนนึงเมื่อสัก3 วันที่แล้วผมไปทำรายการไปถ่ายรายการเขากลับมาเขายิ้มได้เขากินข้าวได้เลือดที่เขาออกเขาไม่ออกก้อนที่คอเขาก็เริ่มยุบผมก็เลยแบบเนี่ยเป็นความสุขที่ผมเพิ่งได้รับนอกจากการที่แบบเรามีของที่เราครอบครองก็คือความสุขจากที่เราได้ช่วยคนนั่นเองก็ทำไปถ้ามีโอกาสเราก็ทำ
อันนี้รับรักษาอยู่100 คนตอนนี้
รักษาแต่ว่า100 คนผมไม่ได้รักษาให้ยาครั้งเดียวผมรักษาเขาทั้งชีวิตนะฮะสมุนไพรมันก็อยู่เงี้ยอยู่โดนกดมาตลอดสมุนไพรเมื่อบูมตอนนั้นแม่ตอนโควิดเพราะอะไรไหม
ใช่
ยาอะไรก็เอาไม่อยู่แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าสมุนไพรไทยมีเป็นหลายร้อยปีมาแล้วเป็นสมุนไพรเดี่ยวมันก็ได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าสมุนไพรที่เป็นตำรับเนี่ยเขาจะมี action ของเขาตัวนี้ไปมีพิษไปเสริมฤทธิ์ไปดับฤทธิ์อะไรเงี้ยพวกนี้ก็จะทำให้เกิดประโยชน์มากถ้าเกิดมีการวิจัยแล้วก็ทำกันอย่างจริงจังนะครับผมอยู่คุณพ่อมานานเนี่ยผมรู้ว่าสมุนไพรมีประโยชน์บางทีผมเห็นแผลแตกเน่ามาบางทีต้องหามกันมาเงี้ยกินยาไปเดือน2 เดือนมันยุบมันแห้งหมดแล้วผมก็ไม่ได้เป็นมะเร็งผมกินยาคุณพ่อสูตรคุณพ่อมา9 ปีผมมาไปแจกผู้ใหญ่ทั้งหมดเขาก็กินยาผม
สูตรเนี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับจริงๆเก็บป้องกันมะเร็งนะแต่กฎหมายไทยเนี่ยเขาห้ามใช้คำว่ามะเร็งเลยเข้าใจไหมเขาใช้คำว่าบำรุงน้ำเหลือง
ยาแคปซูล จีเฮิร์บ วัน ยาแผนโบราณ ยาจากสมุนไพร บำรุงน้ำเหลือง บำรุงร่างกาย